เห็นแล้วพี่น้องนี่ เห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะ นี่
มันลายว่าที่เฮ็ดไข่
ใส่ลูกหัวหน้า
กำลังตูม
เออ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ให้เบิ้งก่อน
ตัวนี้ตีนมันหักเลย
นี่พี่น้องเห็ดไข่โอ้งามๆเลยเอ้า
มา
มาเห็ดไข่นี่บ่
วันนี้หาเห็ดนั่นมีได้เอาได้ได้เห็ดพอ
ได้จักดอก
พวกดอก
หกดอกโอ้ย ได้หกดอกพี่น้อง
แล้ว
ได้หกดอก
เราบอกแม่เขาเก็บแถวนี้แหละ
ทางหน้าตะอีดทางทางเวหน้าตะอีดเหรอ
โอ้ยน้อยแท้ ของเฮายังใหญ่กว่าของโตพู้
ใช่ เห็ดบกกลับ
<laughs> เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
นี่ใช่เห็ดนะ
จักน้ำเจ้าแล้ว ใช้ดอกใหญ่ตัวเนาะ โอ้พี่น้อง
มีดอกใหญ่ อ่ะนี่นี่มาเอานี่
ใส่ใส่ กูกู เออ นี่นี่พี่น้องนี่ ยังอ่อนๆเลยนี่นี่เนาะ
ยังยังอยู่ดอก
อืม
ต้องหาเบิ่งก่อนค่ะ จะต้องหาเบิ่งก่อนค่ะเด้อ
ขูดก็บ่เห็น
โอ้มันมันมันอยู่แถวนู้นได้
มันอยู่ตำโน่นบ่
ขนาดนั้นยังใหญ่ยังดอก
มองได้ตัวเอานะ
อยู่ขนาด
อยู่ข้างหน้าก็เจ้าผู้ ดอกเดียวอีก
นี่แล้วมันอยู่แถวนี้แหละ
เก็บเอาแถวทางพี่น้องเอ้ยเห็ดคือออกง่ายออกได้แท้เนาะ
นั่น
แม่นบ่ดำ
โอ้ยขาดครึ่งสิเลย
ผู้ ออกอยู่ตามทางนี่
อายคนเด้
จ่ายแห้งแล้ว
เก็บเห็ดเด้อ
ก็คือ
ไปสนใจมาเก็บนำบ่
มันจะเบิ่งคนก็ไปหอยผ้าแล้วลบนะ
เห็นแต่ เห็นแต่ไข่มัน
เรื่องน่ะบ่มี
เกี่ยงหักไม้หนทางก็จะหมุนหมดแล้ว
อืม
เห็นแต่ไข่มัน ตะบะตะแบะ
เห็นไหมลุง ได้ที่หนึ่งประมาณกี่ดอก โอ้ถือว่าคุ้มอยู่ ถ้าได้สามสี่สิบนะ หาแถวทางเลยพี่น้องโอ้ยเห็ดเผาะ ปีนี้เห็ดเผาะหลายอหลี ไปนะได้ตลอดแต่ว่าจักหลายจักหน่อยแต่ได้ตลอด แม่นหัวหน้าหัวทางเอามองได้ลุง
นี่นี่นี่ตามหลังเนี่ยโฆษณา
ลุงบ่ได้เข้าไปจนสุดบ่ซะ
อย่างว่าจะเดินดูตรงนี้หน่อยใช่
อืมไปโลดลุงมันมักออกเลย บ่เคยมาดอกแต่ว่ากะว่ามันมักออกเพราะว่าได้ไปแล้ว
นี่ไง
นี่พี่น้องตามทาง เห็นบ่ลุง
สองหน่วยสามหน่วย
เออขับไปเอาลุง
ไปเรื่อย
เก็บไปเลย เอากระตาไปน้ำโลดเพิ่มมันหลาย
อืม อืม อืม
ดู มันมักออกแบบคันหน้าเหือเนาะ
ครับ
มา
อืม
ดีเด้อมาเด้อมาเด้อ ใครแต่มันดอกใหญ่ยามนี่เนาะ
ครับอืม
โดย
อืม
ผู้หนูมานมานลุง นี่นี่คือเนาะ
ครับ
คือคือคือ
ยังขาวอยู่ยังไม่รู้มันออกลายขนาดไหนขนาดนั้นก็ไม่ได้ดู
โด เออ เดี๋ยวยังไปเบิ้ง มานเลยพี่น้องมานแล้ว นี่
มันกำลัง
ลุงเพิ่นเห็นนี่พี่น้อง ปาดงามนะลุงเนาะ
ครับกำลังอ่อนอยู่
โดยโดยมันออกตามน้ำไหลเด้อ
ตามคันนาเก่าๆเพราะมัน
นี่พี่น้อง แม่น
หญ้าไงนี่
เอาเลยลุงเอาเลย
แต่มันแต่มันดอกน้อยอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลย น้อยกระยามัน พอดีนี่
ว้า
โดย
นี่เห็นไหม
โอ้ยพอดีงามพอดีงาม มึงมึงปัดมึงดูหน่อยนึง มีเพิ่มอยู่บ่
ไม่รู้
มันก็บ่เพิ่มเลยเนาะคันบ่เห็นหล่นเนาะ
มันมันก็ออกเป็นกระจุกมันกันของมันครับ
แม่น นี่พี่น้องนี่นี่ นี่ลุงนี่
เอ้ยเห็นไหมน่ะ โอ้มันแตกอันแก่นะ
โดย นี่พี่น้อง
หน่วยใหญ่เหมือนกันตัว
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
โอเคโอเคโอเคไปเรื่อยๆดูก่อน มันก็ต้องมีแหละ
โดย
เจ๊ให้เฮ้ยเขาเรียกเรา
แม่น เห็ดไข่พี่น้อง อืมดอกงามๆเลย กำลังตุมๆพี่น้องเลย นี่ บ่อ้อมบ่ บ่อ้อมโพนบ่ เห็นแล้วพี่น้องลุงเห็นอีกแล้ว โอ้ลุงเพิ่นหมานเด้อใส่ลุง
แก่หรือเปล่าเนี่ย
เออ โอ้ยพอดีอ่อนลุง
เลือดแตก
จุบหนึ่งจุบหนึ่งพี่น้องเอาเลยลุงเอาเลย นี่พี่น้องเห็ดเพาะฝ่ายพี่น้องเอ้ยยังบ่เห็นเห็ดเพาะนางเนาะลุงเนาะ
ครับ
ปาดไข่บักใหญ่เลยผู้ ผู้ หาไข่ จุ่มละหาหกไข่พี่น้องเอ้ย
ผสมผสมไป
แม่นโอ้มานมาน
โอ้เห็ดปวกตาบสวยนั่นน่ะ
โดย
อืม
แตก เก็บเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่เรื่อยๆพี่น้อง ไข่มันลงน้ำไป ออกตามน้ำนี่ มานอยู่พี่น้องมานอยู่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง โอ้ใหญ่เลย นี่ สามสี่ ห้า หกเจ็ด เออ
แล้วห้าเมตร
ห้าเมตรบ่ลุงโอ้ใครแต่มันใหญ่นะลุงเนาะนี่พี่น้อง
ตัวนี้เองห้าเมตร
ห้าเมตรพี่น้องห้าเมตร
โอ้รอยแตกขึ้น
อืมนั่นได้ลุงอันหนึ่งนะ
อืมอืม
มันมัน
หกเมตร
เน่าไหมไม่น่าจะเน่าเนาะ
มาอยู่
โดยหกเมตรพี่น้อง
เมตรแล้ว
เห็นเลยพี่น้องนี่ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องโอ้ยงามๆเลยนี่เห็นป่ะพี่น้อง นี่เห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะเห็ดเพาะฝาย แล้วก็นี่พร้อม ปึ๊บ โอ้ยเน่าเลยตัวนี้ ชุ่มนี้เด้ โอ้ยเน่าโอ้ย เน่าสอง ตัวนี้แตกเลยอ่อนโพด ได้สาม นี่พี่น้อง
สองมื้อแล้วอ่ะ
ลาเที่ยวนอนลาเที่ยวนอน
ล้างเรียบร้อย
ดำก็เห็นกบหน่อยดำ
อืม
ใช่
นี่เด็ด แน่แน่แน่
เอาละของเป็นไง
ทุบอันนั้นน้ำน้ำทุบไปแม่เห็นมันได้สามสี่ตัวในกระตามันน่ะ
อันนี้ของป้า
เอางมไหมอ่ะ
นะครบนะ
อ่ะ
แน่นอนนะ
อันนี้ของลุง
มันมันทุบเอา
ครับ
นี่ ได้หลายเติบพี่น้องเลย
อืมเอาของป้าเลย
ก็ได้แกงอยู่
ของป้าเนี่ย
เด
พอได้แกงไปกันเนาะ
อืมพอได้แกง
นี่พี่น้องพอได้แกง
อ่าได้กระแตกับเขาตายแล้วลงไปจับสิ
อย่าลงไปนะมันจะไปเหยียบเขา
ลงไปงมนะเฉยๆนะจับเอา ตามตัวใหญ่นะคือ
พอได้แกงพี่น้องเอ้ย
ก็ว่านก็เห็นแล้ว ก็ว่านก็นะ ก็ไม่ได้พัก หน้าแข้งเลยค่ะเบิร์
ดินทรายเนาะ โอ้เป็นตา
กลัวน้ำมันท่วมยอดข้าวแล้วก็เลยเปิดน้ำออก
เป็นตาลำบากเพราะปูมือ
โดย เทคนิคการปล่อยน้ำพี่น้องเอ้ย
ใช่ใครก็ทำอย่างนี้แหละ
สีเดเมอร์น้ำใสคือกันได้กันแนวนี้ห้างเฮาผู้
ของงอของงอกูโตนะ
คันคันหน้าผู้มักขาดนะ
ใช่ ของเรามันยิ่งเพราะคนาเราสั้นเต็มที่กับนี่แหละศอกหนึ่งศอกหนึ่งคนคนาแล้วง่ายซื้อแต่ข้องอมาใส่สวมเอา
โดย
จะเอายาวสูงขนาดไหนก็แล้วแต่เรา
อืม
ขึ้นมาข้างบนน่ะ เวลาถึงเวลาแล้วหน้าเราเกี่ยวข้าวทำนาเสร็จก็ถอนข้องอออก
เก็บไว้บ่
ครับเก็บไว้
<laughs> ย่วงอะนะสิ
อย่างว่า
ย่วงวันนะบ่มีเก็บออก
จะคือหมูแท้
เพราะเราไม่ได้ใส่กาวนะเราใส่แค่สวมธรรมดาสวมเก็บไว้เวลาเราใส่อีกรอบหนึ่งนะ
แม่น คันใส่กาวมันสิหมุนบ่ได้เนาะ
ครับ ตั้งในข้องอขึ้นมาขนาดเองสวมข้องอลงไป
โดย
ถึงเวลาก็เก็บ
โอ้คักเด้ผมว่า คัก
ถึงเวลาก็นำมาสวมใส่ใหม่
แม่นคันหน้ามันยังบ่ขาดเนาะ
เวลาหน้าทำนาครับผม
มาเปิดเออของเราเนาะเราเฮ็ดผู้อันได้ผู้
ดูกัน
อ่าผู้คันเลยผู้
ใช่ไหมเวลาขนาดบางทีก็เอาถอนข้องอออกมาเนี่ย บางทีก็วางไว้บนคะนาเนี่ย
โดย
อ๋อซื้อตรงนั้นนะ
แม่น
ฮะ
ตัวซื้อมัน
อืม
ก็เปลี่ยนไม่แล้ว
บอก
ก็เปลี่ยนตัวสันใส่
อืม
นำร้านแล้วก็เสียบตัวยาวลงอ่ะ
ใช่
อืมเราใช้หลายระบบเนาะ คักอีหลี
อ่ะบ่เฮาว่าบ่คัก
อยากเก็บน้ำมาเยอะขนาดไหนก็สวมเอาเอา
ครับ
อืมต่อยาวๆเลย
ข้อต่อ ใช่แล้วแต่
โดย
อ่า คอยให้ไปหาข้อดำ
มาข้อกับพุ่นแล้วเนาะหม่องเขาเอา
เบิดละปานนี่นะ
มันชุกหมดเลยเนาะ
โอ้หิวนอนเด้
อันนั้นกออะไรกอต้นตาลบอกต้นอะไรทำไมมันเยอะจังเป็น
ต้นตาล
ที่เดียวนะ
ต้นตาลลุง
ลูกมันเนี่ย มีต้นใหญ่นะมีเง่านะ
อ๋อเห็นแต่นั่นมัน
เขาตัดทิ้งเขาตัดต้นใหญ่มัน
ตัดต้นมันทิ้งบอก
แล้วเขาก็อนุรักษ์ต้นเล็กขึ้นมา
ทิ้ง
มันดกเกิน
อ่าน
เพราะพอมันจะใหญ่ประมาณเก้าปี
บอ
โอ้ยอย่าไปเว้าดำใหญ่ช้า
แปดปีเก้าปีก็ได้
ยังเฮิงไปคือต้นข้าวเลยดับ
เออมันบ่คือต้นพร้าวเพื่อมันจะเป็นหมากนะบ่ต่ำกว่าสามสิบปี
ต้นตาลบอก
กูก็ยื่นตายก่อน
เดี๋ยวนะโตไว้เหมือนกันอันนี้เป็นดีไซน์ใช่บอก
ใช่แต่หักมันลึก
สิเมื่อเลยได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ตกลงน่ะสิได้กินปลาแดกบ่
ยังทายังทาปลาแดกอยู่
ได้ บ่ได้กินดอกสิน
บริกินดอกมันนี่นะ
เนาะ ใช่ว่าปลาแดก
แล้วสิภาคนั้นมันสะตอดเมื่อ
ปลาแดกเราอยู่บ้านนั้นดงพุ่นเนาะ
ดงผูกคนเขาสิเอามาหลาย
เทียงนี่แหละ
อยู่เที่ยงนี่สิมีอยู่หลาย
มีอยู่กับอะไร
เรานอนเรานอนหน้าหรือเรานอนบ้าน
เทียงนี่แหละ
ป้าป้าเมื่อป้าเฮา
ไปไปไปเห็นแล้ว
มานอนถ่ายอยู่เฮือนถูกปะ
อืม
ถ้าแม่เท่าอย่างนะพ่อที่ไป
โอ้ยไอ้เก่งขามทุ่งไอ้ดำเลย
ว่าทิ้งกันอีก
คันยังฮอด
มันใกล้ได้ขามทุ่งก็รู้
บ่บ่ทันฮอดดอกตะไคร้
หรือไปก็ปีมอยู่เนาะ
บ่ไกลๆ
จริงฮอดพายปะทะโปเลยก็หัว
ข้ามทงตัวเขียวๆน่ะผูกผูก
บ่คันไปในคันฮอดอันพายอันเขาป้านี่ก็ว่าเก่งเลยนะ
นี่เราข้ามรถไปไปหาแถวเดินนะ
เฮาก็ มองผมเอานะเนาะ
อ่า
เฮาขามรั้วไปเนาะลุงเนาะไป
อ่า ไปหาคณะไปหาเรา
ไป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 หาถ่ามองอันเห็นสองดอกนะเนาะ
มะม่วงเลย ครับ
จังว่าหมู่เต็มบ่จัก
ไม่แน่มันอาจจะมีก็ได้
ไปตะไคร้
มากินมึงน่ะ
มันถือ
มาอะไรไม่กดหรอก
ไม่ได้ตั้งไม่ตั้งใจ
เจตนาให้หน่อย
ไปหาทางหน้าถ่าพี่น้องเอ้ยเพอมันยังมีหม่องออกอยู่
เขาตัดเนี่ยบอล
ฮะ
กล้วยกล้วยเนาะ กล้วยไปเห็นยังไง
ควายมาเล่นแล้ว
ฮะ
เดินเล่น
ฮะ
เพื่อนน้องดำมาเล่นเหรอ
มึงเนี่ยบอกสิจะ
มันคือเป็นวงเป็นวงอยู่เนาะ
อ้าวแล้วตกตรงกลาง
มันก็บ่เป็นวงอ้อมหรอกจ้ะ
ตรงกลางควายมันกันนั่นแหละ ควายมันก็หากินมันก็
ห้อยพญานาคนะ
บัดนี้มันน่ะมามีแต่เฮามาเอานี่ได้ป่ะ ฝนตกมานี่ หลับเอาเลยแล้วบัดพันเอาพ่อสิมีแต่พ่อโค
บอกเขาก็
บอกกูแล้ว
มามาลักเอาบ่
บอกให้กู ตายไปแล้ว
เออ นี่ตาม บอกน้องลำมันน้องลำรักปลานะ
ป้าตัวมันขึ้นมาเอง น่าหลับใจมันไม่น่าตาม
นางถ่ากับป้าก็ลุง
ครับนี่เดี๋ยวหาดู
โดย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมยังลุง
ไปกินปลานะ ได้ ถ้าใส่เบ็ดนะน่าจะ work
น่าจะปลาเยอะเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี